อยากข่มตานอนทั้งคืน แล้วฝันถึงกัน ไม่อยากตื่นพบใคร อยากนอนอยู่ร่ำไป อย่างนี้ทั้งคืน จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม จิตใจเราต้องกัน ผูกพันแต่แรกเจอ ต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันลำเอียง ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียว ยังไม่พอ อยากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอสองเรายั่วเย้าพนอ อยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม จิตใจเราต้องกัน ผูกพันแต่แรกเจอ ต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันระเมีย ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงครั้งเดียวยังไม่พอ อยากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอสองเรายั่วเย้าพนอ อยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับทุกคนนะครับกับบทเพลงเพราะๆจากพี่อั้นนะครับและทุกคนนะครับสามารถร่วมสนับสนุนพี่อั้นได้นะครับที่ธนาคารออมสินนะครับเลขที่บัญชีนะครับ 020-307256-808 นะครับรวมถึงนะครับสามารถสนับสนุนนะครับสินค้าของแบรนด์พี่ชายกลางนะครับก็คือแบรนด์ของพี่อั้นเองนะครับยาตัวนี้นะครับกับน้ำผึ้งนะครับดอกลำไยนะครับราคาแค่ขวดละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถเข้าไปดูสินค้าต่างๆได้นะครับที่เพจของพี่ชายกลางครับก็มีทั้งน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีกล้วยเบรกแตกแล้วก็น้ำใบเตยนะครับก็ขายหลายอย่างนะครับก็สามารถร่วมสนับสนุนพี่อั้นกันได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้ในเพลงหน้าครับผม